สวัสดีครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ สวัสดียามมื้อแลงนะครับ ตอนเลิกงาน มื้อนี้ผมจะ มาพามาเบิ่งนะครับ การงานของผมนะครับ นี่ครับ คือสินค้าเอามาใหม่ครับ หลังจากที่ผมบ่ได้ลงหลายวันนะครับ นี่ครับ อันนี้เอามาวันนี้นะครับ นี่ครับ เอามาเมื่อเช้านี่ นี่ครับ เครื่องซักผ้า เสียแล้วนะครับ แล้วมื้อนี้นะครับ บ่มีประโยชน์คือชำแหละอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ก็พามาเบิ่งมุมนี้ครับ มุมนี้ลูกค้าเพิ่งเอามาส่งครับ ใหม่ๆ หมาดๆ เลย นี่ครับ ลูกค้าเอามาส่ง นี่ครับ บ่ทันเจ็บพี่น้องเลย นี่ครับ เดี๋ยวจะเอามาอีกหนึ่งรถนะครับ นี่ครับ ลูกค้าผมไปเอาอีกอยู่ครับ จะเอามาส่งผมที่โกดังนะครับ นี่ครับ เป็นตู้เย็นเก่านะครับ เครื่องซักผ้าเก่าเสียแล้ว บางเครื่องก็ซ่อมได้เด้อครับ อย่างเครื่องนี้เอาไปซ่อมแซมจักหน่อย ซ่อมได้ ขายเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองเลยพี่น้องครับ นี่ครับ ตู้เย็นเก่าเสียแล้วครับ น้ำมันนี้ครับ ไม่มีประโยชน์ ชำแหละอย่างเดียวนะครับ ครับ เครื่องซักผ้า นี่ครับ โอ้ หลายถังเลยทีเดียวครับ ทีวีจอบางนะครับ จอแบน เสียดุเด้อพี่น้อง นี่ครับ หลาย บ่มีช่างใดอยากซื้อนะครับ นี่ครับ จอดีจอเสียก็มีนะครับ ช่างใดสนใจก็มาเบิ่งเอาครับ ชอบราคาใดนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นจอคอมนะครับ จอคอมแล้วก็เป็นอันกระทะนะครับ นี่ก็เป็นทีวีกับกล่อง CPU เด้อพี่น้อง กล่องคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ครับ แบบนี้ก็เอามาแกะราคาดีเด้อพี่น้องครับ นี่ทีวีรุ่นเก่าครับ รุ่นใส่เสาอากาศนะครับ ก็บ่เก่าปานใดครับ คันเก่าอีหลีก็คือใหม่นะครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นพลาสติกกับพัฒนาขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยซื้อมา มีรุ่นใหม่นะครับ เก่ากึกเลยนะครับ นี่คือสินค้าวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อพี่น้องครับ หลายๆคน ที่ติดตามชอบ เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ ก็เป็นอาชีพหนึ่งครับที่หลายๆคนเฮ็ด ส่วนหลายนะครับ